สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ เรียนเรื่องการป้องกันอุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะเรียนดูนะครับ ตัวชี้วัด การปฏิบัติตนในการป้องกันอุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะ ที่อาจเกิดขึ้นทางน้ำและทางบกเรียนดูนะครับ ดูครับอุบัติเหตุในการเดินทางเรียนดูนะครับอุบัติเหตุหมายถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันโดยไม่รู้ล่วงหน้าทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ และทรัพย์สินอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยคืออุบัติเหตุในการเดินทางเนี่ยนะครับการเดินทางนะครับ พวกเราขี่รถเครื่องครับ ขี่รถเครื่องนะขี่รถกระบะพวกนี้นะครับ มันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันนี้ดูครับอุบัติเหตุในการเดินทางเนี่ยดูนะครับ จุดประกายความคิดกันดูครับเห็นไหม จากภาพทำให้เกิดความเสียหายอย่างไรและเพื่อนๆคิดว่าจะป้องกันอุบัติเหตุในภาพเป็นอย่างไรดูครับนะ ดูครับนักเรียนรถชนกัน2คันใช่ไหมครับชนท้ายนะครับนี่นะ นี่ก็เกิดจากความประมาทนะครับขับรถเร็วนะบางทีรถเร็วหรือถนนมันลื่นบางทีนะ คันหน้าเบรกก่อนคันหลังก็ชนเลยนะครับนะ ข้อหนึ่งครับอุบัติเหตุจากการเดินทางนะทางบกเลยดูครับ การเดินทางทางบกหมายถึงการเดินทางบนถนนหรือการเดินทางโดยการใช้พาหนะเช่นรถยนต์รถไฟนะ รถจักรยานยนต์รถจักรยานรถไฟฟ้าอุบัติเหตุจากการเดินทางทางบกที่พบได้บ่อยเช่น รถชนกันรถพลิกคว่ำนะรถชนคนเลยดูนะครับดูภาพครับดูภาพนะ สาเหตุของอุบัติเหตุจากการเดินทางทางบกเลยดูครับ 1. ความประมาทในการใช้รถใช้ถนนเช่นหยอกล้อเล่นกันระหว่างข้ามถนนยืนรอรถไฟฟ้า ล้ำเส้นนะล้ำเส้นเตือนกันนะดูครับ ข้อ 2. ทำผิดกฎจราจรเช่นขับรถฝ่าไฟแดงไม่ข้ามถนนบนทางม้าลายหรือสะพานลอยนะครับหรือข้ามถนนในขณะที่ ไฟทางข้ามยังไม่เป็นสีเขียวนั่นเองนะ 3. พาหนะหรือถนนที่ใช้เดินทางชำรุดเสียหายครับดูครับข้อ 4 ผู้ขับขี่มึนเมาเจ็บป่วยหรือง่วงนอนนะครับดูครับ ข้อ 5 สภาพดินฟ้าอากาศเช่นฝนตกหนักทำให้ถนนลื่นหมอกควันให้ผู้ขับขี่มองไม่เห็นทางหรือสิ่งกีดขวางนะครับ เรียนดูครับการป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทางทางบกครับดู 1.1 การป้องกันอุบัติเหตุ จากการเดินเท้าเรียนดูครับ 1 เดินบนทางเท้าได้เดินชิดด้านในทางเดินนะครับ 2 เดินริมถนนชิดขวามือของตนเอง เพื่อจะได้มองเห็นรถที่วิ่งสวนมาเรียนนะเรียนดูครับ เรียนดูภาพครับดูภาพประกอบนะครับดู 3 ไม่หยอกล้อหรือเล่นกันในระหว่างเดินและควรเดินแถวเรียงเดี่ยวนักเรียนนะครับเรียงเดี่ยวนะครับ 4 ข้ามถนนตรงทางม้าลายนะครับใช้สะพานลอย การข้ามถนนที่ไม่มีทางม้าลายหรือสะพานลอยต้องปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้เรียนดูนะครับดูครับ นะครับนี่คือไม่ข้ามตรงทางม้าลายนะครับมองทางขวามองทางซ้ายนะครับมองทางขวาอีกครั้ง หากมันมีรถแล้วจึงข้ามถนนได้นะครับดูเลยครับ การข้ามถนนต้องข้ามด้วยความระมัดระวังและไม่ประมาทเลยนะครับครับ ข้อ5ครับเมื่อต้องเดินเท้าในเวลากลางคืนควรใช้ไฟฉายแต่สวมเสื้อที่มีสีสว่างมองเห็นได้ชัดเจนเช่นสีขาวสีเหลืองนะครับ 6การข้ามถนนบริเวณทางแยกต้องรอสัญญาณไฟ คนข้ามจึงเดินข้ามไปได้นะครับเองครับดูครับ การข้ามถนนต้องรอให้สัญญาณไฟคนข้ามเป็นสีเขียวก่อนนะครับเหมือนกับรถเหมือนรถนะครับนะต้องรอสีเขียวขึ้นก่อนครับจึงจะออกไปได้นะครับ ข้อ2ครับ อุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำครับการเดินทางทางน้ำหมายถึงการเดินทางโดยใช้เรือเป็นพาหนะทั้งในแม่น้ำลำคลองหรือการเดินทางในทะเลอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำที่พบได้บ่อยเช่นเรือล่มท่าเทียบเรือล่มหรือเรือชนขวางเลยนะครับนี่คืออุบัติเหตุทางน้ำครับเรือล่มครับนะ สาเหตุของอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำมีหนึ่ง ความประมาทของผู้ขับเรือเช่นขับเรือด้วยความเร็วขับเรือขณะเมาสุราอะไรกันนะครับสองการบรรทุกผู้โดยสารเกินน้ำหนักนะของเรือหรือท่าเรือ ท่าเทียบเรืออะไรกันนะ สามความประมาทของผู้โดยสารเช่นวิ่งขึ้นลงเรือนั่งบริเวณริมขอบเรือนะครับ สี่เรือหรือท่าเทียบเรือชำรุดเนี่ยนะครับ ต่อมานะครับเมนูครับการป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำเมนูครับ หนึ่งไม่ลงเรือที่มีผู้โดยสารเต็มหรือล้นลำแล้วนะครับอันตรายนะครับการรอเรือบนท่าเทียบเรือในกันดูเลยครับ การป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำเมนูครับสองยืนเข้าคิวรอเรือบนท่าเทียบเรืออย่างเป็นระเบียบหากมีผู้โดยสารยืนรอเป็นจำนวนมากควรยืนรออยู่บนฝั่งก่อนนะครับอย่าขึ้นไปรออยู่ บนท่าเทียบเรือนะครับ การรอเรือบนท่าเทียบเรือในกันดูนะครับภาพครับ การป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำไปดูครับข้อ3ครับเมื่อลงเรือหาที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับ หรือหาที่ยึดเกาะให้มั่นคงและไม่วิ่งเล่นบนเรือนะครับการรอเรือบนท่าเทียบเรือดูครับ ข้อ4ครับสวมเสื้อชูชีพหรือนั่งและยืนบริเวณที่ใกล้เสื้อชูชีพหรือห่วงยางบนเรือเพราะอาจเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจะได้หยิบใช้ได้ทันทีนะครับอย่าลืมใส่เสื้อชูชีพนะครับ5ขึ้นลงเรือเมื่อเรือจอดเทียบท่าเรียบร้อยเลยครับเรียนนะ เมื่อลงเรือนะควร สวมเสื้อชูชีพเรียบร้อยนะครับเรียนนะเราวิชาศึกษาก็มีเพียงแค่นี้นะเรียนนะ ให้เรียนดูคลิปวิดีโอหลายๆครั้งนะครับจะได้ทำให้ความถูกนะครับผม